เจอบ้านแล้ว
อ่ะหลงเหรอหลงทาง
หลงไหมหาตามหาอยู่ไง หามานานเลยหาไม่เจอสักทีเนี่ยเจอสักทีเนี่ย เริ่มร้อนละ
เป็นไงบ้างซีนแรก
ซีนแรกชิลครับวันนี้เป็นวัน ชิลๆเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ดีกว่า วันนี้เป็นซีนแบบว่า ภาพรวมต่างๆในการแบบ montage เรื่องราว รวดเร็ว voice over เก็บ footage ไว้ ก็จะมี dialogue ชิลๆส่วนพรุ่งนี้นี่แหละ dialogue เยอะ พอสมควรแต่ไม่เยอะมากแต่ที่ยากไปกว่านั้นเลยก็คือ ลำจ้า ลำและร้องและร้องและลำและเล่นดนตรี
And action.
ซีนแรกก็ ตื่นเต้นครับ เพราะว่าปกติแล้วจะเป็นคนซุกซนไม่ค่อยอยู่นิ่ง แต่ซีนนี้ เรื่องนี้โดนคุมกำเนิดครับ ให้อยู่นิ่งเป็นผี ที่ เฝ้ารอคอยคนของเราให้กลับมา ได้แต่ยืนยิ้มมีความสุขสัมผัสเขาไม่ได้ อยากจะเข้าไปกอดอยากจะเข้าไปฟัดเขาอยากจะเข้าไปมุมุเขาแต่ว่ามันทำไม่ได้ ทำได้แต่จินตนาการครับ ผมว่าจบเรื่องนี้ไป จินตนาการผมวิชานี้น่าจะได้ A บวกเลยครับ รอติดตามครับ ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆ ยังเป็นซีนแรกๆ ในการเข้า character รวมทั้งของเบฟเป็นแก้วตาด้วย ก็ สนุกแน่นอนครับ ตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวรอดูซีนต่อๆไป อันนี้แค่ซีนแรกๆ ไป น้องกลับมาหาพี่แล้ว แก้วตาของพี่
เข้าเรือนละ
มาเป็นเขยเหรอ
อะไรนะครับ
มาเป็นเขยแล้วเหรอ
เออเอ้ย
บ้า
บ้า
นั่นนั่นนั่น
แน่แน่แน่เอออ่ะ
กรวดน้ำทำบุญทีไรนะต้องมาร่วมบุญด้วยตลอด เป็นสัมภเวสีไง อะไรมันยังไม่เรียกว่า love scene เหอะ
แค่นี้ไม่ได้เรียกว่า love scene
อันนี้เขาเรียกว่ามูมู
อันนี้ มันมีมูมูสองรอบ ครั้งแรกมูมู ครั้งที่สองนี่เมื่อกี้นี่คือ
มุ
อย่างนี้เลย
มูแรงเหรอ
มูแรงเลย ก็เนี่ยบอกแล้วแกคือ ที่ปอเทียบอกว่า ลิฟอะท้ายคนเดียวพอเพราะเวลามีน้อย และให้ผมอะเอาลิฟไปแบ่งกับ เบฟแทน
ขอจับมือหน่อย
มิจจี้อีกแล้วเหรอ
ใส่แน่นน่ะ
งั้นเอาโรเล็กมาแลก ใส่โรเล็กเลยเหรอ
ใส่ก่อนยังถ่ายงานไม่เสร็จ
เออใส่โรเล็กมา
เออใช่ครับเราเคยจูบกันครั้งนี้ครั้งแรก ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยครั้งแรกยังเขินๆอยู่
เขิน เขินน่ะ
ยังเขินๆอยู่
Action.
โอ๊ย โอ๊ยเฮ้ย
ผมโพสมันไม่ได้
นู่นเหรอเยี่ยมมากเลยอ่ะ เฮ้ย คุณ ผู้ชายคนนี้ เข้ามาในบ้านนี้ได้ไงก็ไม่รู้
นี่ คุณแก้วเห็นด้วยเหรอครับ
อากา
แอป
ก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดนะครับ ก็เป็น pilot ที่ แวะมาแจมนะครับ วันนี้ก็1ซีนถ้วนสองซีนนะสองซีน เมื่อกี้มีถ่ายซีนร่วมไปอีกซีนหนึ่งครับ ก็วันนี้มาในบทบาทตัวละครแสนนะครับ เป็นเขาเรียกว่าบ่าวข้างกายคนสนิทของคุณใหญ่เดี๋ยวดูตอนเต็มเพราะว่า pilot นี่ก็เป็นโครงคร่าวๆ แล้วเราก็ เป็นฉากที่เราแบบว่ายังไม่ได้รู้จักตัวละครแสนมากนักครับ ต้องไปรอดูตัวเต็มว่าจริงๆแสนนี่เขาเป็นยังไง จะแบบเหมือนในนิยายไหม หรือว่ามีผิดแปลกจากไหนไหม นะฮะ ตอนนี้ก็วันนี้มากับคุณโสภีด้วยนะครับ ถ้าเห็นแวบๆ ไม่รู้ว่าจะเห็นไปได้เปล่าแต่ว่า นั่นแหละครับ สุดยอดครับวันนี้
ต่อให้ตายแล้วเกิดใหม่มาพบกันได้อีก ฉันก็จะพรากพวกแกสองคนทุกชาติไป อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอสงไขยนะคะ แล้วก็แพรรับบทเป็นโสภีค่ะ รู้สึกว่า เป็นคุณหนูที่แบบ อาฆาตพยาบาท ฉันไม่ได้ทุกคนก็ต้องไม่ได้ แต่เมื่อกี้เป็นซีนสั้นๆที่แบบ ต้องแบบ แค้นในใจมาก จนแบบร้องไห้ออกมาจะแบบแค้นจนทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็มีความแบบไม่ยอม ดังนั้นเราก็ต้องแบบ ฆ่านางแก้วตา เจอแน่เลยในเรื่องอะ
คุณใหญ่ครับ คุณใหญ่อยู่ไหมครับ นี่มันอะไรกัน ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ คุณใหญ่ นี่มันอะไรกันอะ เป็นไปไม่ได้ ไม่จริง อย่าเข้ามานะ ผมกลัวแล้ว อย่าเข้ามา
น้องลืมสัญญาที่ให้ไว้กับพี่แล้วหรือ
คุณแล้ว มันเป็นซีนของยุคปัจจุบันที่ เรามาอยู่บ้านนี้ได้สักพักจนเริ่ม มีความผูกพัน กับคุณพระนายคุณใหญ่เนี่ยแหละ แต่ว่าวันหนึ่งจังหวะอะไรสักอย่างที่ เราจะต้องให้เราได้รู้อะ ว่าในห้องเนี้ยที่มันเคยล็อกอะแต่มันไม่ได้ล็อกแล้ว มันมีอะไรอยู่ข้างใน เราก็ตามหาเขาเขาหายไปไงเป็นช่วงจังหวะแบบพลังอ่อนมั้งเสกไม่ได้แล้วเราก็เข้าไปแล้วก็อ้าวตะลึงเลยรูปกระถางธูป มองเข้าไปเป็นโลงอุ๊ย รูปเขาด้วยเราก็เปิดดูเราก็เลยตกกระจายออกมาแล้วก็แบบ ใจหนึ่งก็รักแล้วก็ ตกใจอ่ะแล้ว ด้วยธรรมชาติของคนกับแบบว่าวิญญาณเนี่ย มันไม่ควรจะมองเห็นกันอยู่แล้ว แต่อันนี้เราเห็นแล้วเราสัมผัสแล้วเรารู้สึก และเราเหมือนที่จะคุ้นเคยและรู้สึกรักเขาไปแล้วด้วยอะฝากซีนนี้ด้วยนะครับเป็นซีนที่เรียกได้ว่า ไคลแม็กซ์ ของตัว pilot ตัวนี้เลย เป็นตัวที่แบบว่ากระชากฉีกหัวใจที่มันซ้ำแล้วซ้ำเล่าของทั้งสองฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นคุณพระนายที่ สรุปยังรักกันไหมเนี่ยกลัวพี่หรอหรือว่าจะเป็นตัวของแก้วตาเองที่ เขาต้องมารู้ความจริงอะว่าคนที่เขาคุ้นเคยและรักอยู่เนี่ย กำลังจะพัฒนาไปรู้สึกคุ้นเคยมาก ไม่ใช่คนอะแต่เป็น วิญญาณอะ โห อารมณ์สุดๆบอกเลย emotional มากฝากด้วยครับซีนนี้ นี่มันอะไรกันนะ
ยศอะไรเนี่ย
ยศ มหาดเล็กครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับมหาดเล็ก เป็นอยู่ในกรมตำรวจครับ วันนี้เรามานั่งยืนดู เมียซ้อมรำครับ สวยจริงๆ มองจากข้าง
เว็บผมยาวไป
มองจากข้างหลังก็ สะกดใจเลย นึกว่าเล่นผิดเรื่องนึกว่าโฟคิง หยอกหยอกหยอก
พอร้องซ้ำท่อน
เอ่ยช่วย ชายเอ่ย ช่างสวยสุด พิษ สองเนตรคม
ใช่ คุณใหญ่จ้องขนาดนี้ ใครจะไปรำได้เล่า
เดี๋ยว กลางวันแสกๆยากมาก
ต้องชมวันนี้เก่งมาก
ขอบคุณครับ
เก่งมาก แต่ว่าซ้อมกี่ครั้ง ถ่ายเนี่ย
ซ้อม เรียน6 ครั้ง
รำได้ขนาดนี้
ตื่นเต้นนะฉันตื่นเต้น
คือในซีนคือนอกจากเรายืนมองคนที่เรารักแล้วเราแบบแอบให้กำลังใจแบบเด็กก็มีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกหลายอย่าง
ถูก
ถ่ายไพลอตไปก็ต้องไปเตรียมตัว
ถูกแน่นอนอยู่แล้ว
ว่าจะต้องตอนนี้เริ่มชิมลางว่าโอ้ต้องเจออะไรบ้าง มีหลายอย่างที่ต้องฝึกฝนเลย
ใช่
ก็สงสัยว่าแท้จริงแล้วนางรำเขาสอนกันอย่างไร
ใช่ สู้ตาได้ประมาณหนึ่งแต่เกรงใจเขาเพราะเรารู้ว่าเขาเป็นลูกของพ่อเลี้ยงของคนรักเรา
สงสัยจะเป็นแบบ ที่นี่เองหรือ เรือนขาวเจ้าหมื่นเสมอใจราช
คุณโสภีมีธุระอันใด
ไม่คิดว่าจะเป็นเธอนี่เอง แก้วตา เหตุใดจึงกล้าล่อลวงคุณพี่ของฉัน
มันคือรักแท้
จับมันไว้
จะทำอะไรปล่อยนะ
ปากดีนักใช่ไหม การเป็นนางรำผมเนี่ยสำคัญกับเธอมากใช่ไหม
คุณโสภีจะทำอะไรขอรับคุณโสภีอย่า คุณโสพีจะทำอะไรขอรับ อย่านะขอรับ อย่า ไม่ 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 ไม่
จำเอาไว้ อย่าคิดมาแย่งคู่หมายของฉัน นี่แค่การเตือน อย่าให้ฉันต้องเอาจริง
สวัสดีครับแก้วตาครับ ลำเริ่มเลยครับ ลำเป็นนะครับ
ช่วยไม่ได้ คิดจะมาแย่งคุณพระของฉัน ต้องค่ะ ก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
เมื่อยละ เมื่อยละ กี่โมง
เป็นซีนที่ตั้งตารอคอยนะ กับ pilot ตัวนี้เป็นซีนดราม่าชุดเฉือน และเป็นการเข้าซีนแบบพูดคุยครั้งแรกกับคุณโสภีชีรายอา ชิกว่าก็ลายเนาะรับบทโดยพี่แพรตัวละครนี้บอกเลยว่าสนุกแน่นอน จะบอกว่าปกติเราจอยกันมากนะ แอบเกรงอยู่นะ แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนนะรู้ว่าเราสองคนเนี่ยจอยกันสนิทกันใช่ไหม แล้วต้องมาเล่นบทที่แบบ ฆ่ารันฟันแทงอะมันจะเป็นยังไง ฝากติดตามนะจ๊ะ
และนี่คือคุณโสพีบาร์เบอร์ค่ะ
นี่ค่ะ อยู่ในมือ <laughs> เป็นไงล่ะ คิดจะแย่งคู่หมายของข้าก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
อย่าไปมีเรื่องกับเขานะคะ หัวกุดหมดนะคะ
หรือจะเจอดีมาดิมามามาโอ้ไม่กล้าทำน้องอ่ะแต่ว่าทำไปแล้วค่ะ ก็ไว้ไปดูในซีนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ตัวแล้วไม่น่าสู้เขาได้นะ น่าจะให้เขาสับให้หลบๆ แล้วก็ อุ้มไปเลยเนาะ
Action
ไปคุณยายคุณยายช่วยแก้วตาด้วยไป คุณยายคุณยาย
เงียบ
ใครก็ได้ช่วยด้วย มีใครได้ยินไหม
มึงไม่ต้องตะโกนไปหรอก มึงก็รู้ว่าวันนี้ไม่มีใครอยู่ในบ้าน มึงไม่เคยทำอะไรพวกกู แต่มึงทำแบบคนที่สั่งพวกกูมา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ตามมันไป
เฮ้ย เลิศ
เจ็บไหม
ไม่ผลไม่มีอะไรเจ็บทั้งนั้นแหละ อุ๊ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขออีกรอบเข้าที่เดิมเลย เออแรงเท่าเดิม ใครจะยอมอ่อนแอ
ไปกันต่ออีกซีนหนึ่ง
โอ้เหนื่อยเหรอเนี่ย พูดตรงนี้นะว่าใครถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยครับ
แต่ว่า
แต่ถามว่าทำไหมทำอยู่สนุกดี ชีวิตจริงไม่ได้ไปทำอะไรหรอกอย่างเงี้ยเล่นดินเล่นอะไรตลก
เฮ้ยอุ้มมันไป
แล้วเหมือนเห็นใครไม่รู้ ตกใจแค่นั้น
มึงอยากรู้ไม่ใช่หรือ ว่าผู้ใดสั่งให้กูมาทำกับมึง
แล้วนะรีบรีบรีบแล้วนะรีบ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
รีบรีบ อ๋อขอบคุณครับ
เอ่ย เอ่ยช่วยชายเอ่ย ช่างสวยสุด พิ สองเนตรคมคำ
ฝากติดตามด้วยนะครับยังเหนื่อยอยู่เลยเนี่ย แกเพิ่งได้หายใจ สุดๆจ้า2 วันนี้ก็คือเหนื่อยหนักเหน็ดเหนื่อยอยู่นะ เอาดีๆตอนนี้ก็คือเหนื่อยล้านะดูจากทรงแล้วน่าจะต้องเข้าคอร์สเรียนรำอีกแบบว่า สุดๆฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากดู Behind the Scene นี้ด้วยนะครับ
ทุกคืนวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง เวิร์คพอยท์ หมายเลข 23
เริ่มตอนแรก 7 พฤศจิกายนนี้